ネトマブル。
โอเคครับ ก็กลับเข้าสู่เกมเศรษฐีญี่ปุ่นอีกรอบนะ อ๋อวันนี้ก็มีกิจกรรมมาเพิ่มนะจากคราวที่แล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่ามี 3 กิจกรรมซ้อนกันเลยนะฮะ กิจกรรม event card 2กิจกรรมนะครับ แล้วก็อีเวนต์จี้อีก1กิจกรรม event card ที่คราวแล้วไม่ได้พูดคราวที่แล้วไม่ได้พูดถึงก็คือการ์ด ของซีรีส์โมโนคาตารินะครับ ก็ เนี่ยฮะรายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากเข้ามา login ตีบวกจี้ตีบวกการ์ดนะครับ ก็จะได้ ต่อวันนะฮะจะได้ประมาณ 20 แต้มนะครับ แล้วก็เอาโดนัทแต้มโดนัทเนี่ยไปแลกอ่ะอย่างสมมติอันนี้ พอแลก ผมมีครบแล้วนะครับ พอแลกปุ๊บแต้มมันก็จะลดนะครับ เนี่ย แล้วก็สะสมใหม่นะฮะ ครบก็แลกอีกแลก4ใบก็จะได้ชิโนบุ S บวกนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมจี้นะฮะเป็นจี้ หนังสือไกด์นำทาง ที่ ไม่แม่นยำ ก็เขียนว่า inaccurate นะ ก็เหมือนหนังสือไกด์นำทางอันแรกครับ แต่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาจาก 50 เป็น 65% นะ หายังไง ก็ต้องหาจาก ไปสุ่มจี้นะครับ สุ่มจี้อันเนี้ย เนี่ย จี้พิเศษนะฮะ160 เพชรนะครับ สุ่มเสร็จก็จะได้วัตถุดิบมานะครับ เป็นดาว มันเป็นดาวประกายแสงกับดาวสีดำนะฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ อัปเดต event rate นะครับ ก็เลย แจก อุ้ย อะไรเนี่ย แจกซะเยอะเลย จี้ดาวนะฮะ เดี๋ยวรวมให้ดูแล้วกันนะครับ เอ๊ะมันรวมไงวะ โอ้ รวมกี่รอบวะเนี่ย ผ่านทองชัดๆเลย ดีนะมันยังมีอีเวนต์แจ็คพอตให้ ยังให้ทองอยู่ ไม่งั้นนะยุ่ง แต่ดาวตะกี้ บวกไม่ได้ อ๋อ ต้องใช้ดาว2อันนะครับ จะลองเสี่ยงดูไหมวะ เพชรยิ่งน้อยๆ โอเค โอเค ลองสักอันแล้วกัน โอ้ G เต็ม เดี๋ยวผมเอา GA บวกมาตีแล้วกันครับ เอา GA บวกมาตีก่อน ติดแค่บวก2นะ ก็โอเค น่าจะมีที่ว่างพอซื้อแหละนะครับ ก็เหลือประมาณ200เพชรป่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เซ็งครับแบบนี้ เอาไปตีบวกก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ เอากับมัน ว่ามันให้จี้มาแปลกๆไงไม่รู้อะ ขอสงวนจี้ไว้ทำอีเวนต์แล้วกันครับ ถ้าจะไม่ไว้ใจ GM แล้วสิ อีเวนต์นี้แสบนะฮะ ต้องเอาดาว A บวกมารวมนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดอีเวนต์ก่อน ดาว A บวก หาได้จากร้านค้า โอ้เปิดมามีแต่แสงแดงนะครับ เดี๋ยวเอาเพชรคืนก่อน อีเวนต์นี้ยาก ยังได้เพชรคืนมาบ้างนิดหน่อยนะ โอ้ ไม่คิดจะให้เพชรกันมั่งเลยเหรอ แหมกดก็ตั้งเยอะ นะครับ ก็เราก็สามารถสะสมเพชรอย่างนี้ได้เรื่อยๆนะ ก็ได้คืนมาบ้างนะ ก็ไม่ได้ถึงกับเลวร้ายอะไรมากมายนะครับ ก็โอเคได้คืนมาบ้างนิดหน่อย <laughs> ดีกว่าไม่ได้เลย ก็โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็ผมคงขอผ่านนะ รู้สึกจะไม่ไหวจริงๆอยากได้ดาวดำอ่ะ <laughs> เอามารวมทำพินัยกรรม เดี๋ยวรอ GM แจกก็ได้ครับ GM เขาแจกทุกวันนั่นแหละ เดี๋ยวก็คงมีแจกอีกประมาณพรุ่งนี้นะครับ วันละ2รอบนะครับ ก็เล่นได้จนถึงวันที่6ครับ นานเลย วันนี้เพิ่งวันที่2เอง อีเวนต์ยาว โอ้วันที่6นี่ก็น่าจะวันอังคารปะประมาณนั้นนะครับ ก็ปั๊มแรงเก็บเพชรไว้เยอะๆครับ <laughs> เล่นให้มันได้แรงประมาณสักเป็นแสนอะปั๊มเยอะๆนะฮะ แล้วก็ดาวเนี่ย ชนะแบบ ทัวริซึมได้ด้วยนะ พอดีผมยังไม่ได้เล่นไม่ว่างเล่นนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงเอาแค่นี้นะครับ รีวิวอีเวนต์คร่าวๆนะฮะ ก็ดูความคุ้มค่าเอาครับ ก็ผมว่าทำการ์ดก่อนดีกว่าครับ จี้เนี่ย ถ้าเพชรเหลือเราค่อยมาทำทีหลังนะ เพราะว่าเขาไม่แจกเพชรนะรอบนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ